In you I know we'll find the hero of our time. An evil king has come to reign. All that you know, you'll be leaving it behind. Look deep inside, soon enough you'll find the courage to win. Now you pass me on your way. For you have a team in the sleigh.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้าหู้โดดเต้าหู้โดดโอ้โอ้โอ้โดดเด้งดึงอ่ะโอ้ โอ้เต้าหู้สตูดิโอให้ฉันคืออาจารย์กับปะนี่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 ซูชิอันดับหนึ่งของข้า ซูชิเมกาไงล่ะเฮ้ยจะแดกเออเอาไอ้ลิงเคียนี่มึงแย่กูทำไมเนี่ย <laughs> ขอกินหน่อยนะ เออกราบสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่พากันไปเป้เย่ๆใจครับผมก่อนนี้แล้วกลับมาอีกแล้วสำหรับเกมโอ้โทอะไรว่าโทฟู OhSushi นะครับผมนะนะครับก็อาจจะมองไม่ทันกันนะเมื่อกี้ว่าดีมันจอมันจะดับหรืออะไรไม่รู้นะโอ้โหก็เลยปัดไปก่อนนะก็คือเกมนี้ชื่อว่า OhSushi นะครับผม OhSushi โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเค เริ่ม โอ้เริ่มมาก็เจอไอ้จิ้งจอกนี่เลยเหรอเฮ้ยฉันขอป๊อปคอร์นหน่อยสิอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อป๊อปคอร์นเหรออืมป๊อปคอร์นกับซูชิใช่ไหมครับอ๋อน่าจะอันนี้นะอืมอันนี้ซินเนอะ โอ้โห เรื่องไงต่อเอออย่างนี้เหรอ เอาลงไปเลยเหรอเอายังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะก่อน อ๋อเนี่ยเจอแล้วโอเค ไงอีกนะอย่างนี้เหรอ อ๋อยืดยืดยืดลงมาใช่ไหมหรือว่าค่อยๆอ๋ออ๋อโอเคโอเคต้องกดค้างเว้ยโอเคกดกดอ๋อมันเป็นนัตโตะอ๋อมันเป็นนัตโต ป๊อปคอร์นหรือนัตโตะวะดูไม่ออกว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนัตโตะนี่มันถั่วเน่าใช่ไหม อ๋อพอดีผมจะมาสืบทอดกิจการต่อจากลุงปื๊ดนะซึ่งลุงปื๊ดผมขายเอออะไรนะข้าวแกงเมกานะอ๋อได้แล้วแต่ร้านเปิดซูชิอเมริกานะครับอ๋อร้านซูชิอเมริกานั่นเองนะครับจริงๆนะเว้ยลุงกูเออขายอันนี้จริงๆนะเว้ยข้าวแกงอเมริกาจริงนะเว้ยแต่กูเปิดร้านซูชิอเมริกาไง อืมอืมอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยกูรู้สึกว่าอืม delicious delicious <laughs> เอออร่อยอร่อยไปละบ๊ายบายอ้าวเอาไปแล้วคุณลูกค้า <laughs> โบกโบกมืออ้ออ้ออะไรกูไม่เติมไอ้สัตว์ <laughs> จะให้กูซื้อภาคสองไอ้เหี้ยโอ้เออคุณช่องเป็นๆขอเออโอปูอัดอย่างงั้นเหรอ โอเคมาจัดให้ เออปูอัดใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนะคุณช่างน้อย เออไม่น้อยแล้วเว้ยไอ้เหี้ยอ้อยังไงนะอ้ออย่างงี้เหรออ๋อเขาเรียกข้าวห่อสาหร่ายใช่ไหม แล้วไงต่อวะโอ้เกมมันเลือกให้เราเองเลยเว้ยไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาทำอย่างอื่นอยู่โอเคโอ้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 เอาเยอะๆได้ดีแสดงว่าอ๋อโอเค โอเคเอาเยอะๆหน่อยแถมแถมแต่แต่สิ่งสำคัญคือลูกค้าต้องการปูอัดเว้ยเอาแล้วกูลืม กูลืมใส่ปูอัด What the fuck ชิบหายแล้ว กูลืมใส่ปูอัดโอ้โอ้โอ้สับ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 นี่นี่สับสับบทขยี้บทขยี้บทขยี้นะครับ เดินตามรอยลุงปื๊ดเออลุงปื๊ดเปิดข้าวแกงเมกาผมเปิดร้านโอ้ซูชิเมกาไงเปิดร้านซูชิอเมริกาแม่งซะเลยโอ้โหซูชิมาแล้วครับ โอ้แล้วไงต่อ โอ้ จะให้เราใส่อะไร โอ้โรยไข่ปลาเข้าไปไข่ปลาไข่ปลาบินนะโอเคจริงๆนี่ไม่ใช่ไข่กุ้งนะเว้ยไข่เล็กๆเนี่ยจริงๆมันคือไข่ปลาบินนะเว้ยที่พวกมึงกินอ่ะโอ้ โอ้ซูชิเมกาเสร็จแล้วครับ เออเฮ้ยกูบอกกูเอาอันนี้ปูอัดเฮ้ยมึงเอาอะไรมาเนี่ยเฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเออแดกอืมอืมผมผมผมขอวิจารณ์รสชาติก่อนนะรู้สึกว่า โอ้ หมาไม่แดกเลยโอ้พูดเล่นพูดเล่นอร่อยอร่อยมากเลยโอ้วันหลังจะมาอุดหนุนใหม่เนาะโอ้ไปละยันแม่ไม่จ่ายตังค์เอาไม่จ่ายตังค์กูได้เชี่ยนี่ ยันแม่ โอ้ ไหนดูซิโอ้ยเก็บจานเก็บจานโอ้เด็กเด็กเสิร์ฟครับเด็กเสิร์ฟครับอืมสวัสดีครับสวัสดีครับอืมโบกมือด้วยครับอืมนี่โอ้ผมมาเป็นโอ้ลูกเจ้าที่นี่ได้ไงโอ้ โอ้ผมเป็นเจ้าของนะครับเจ้าของนะครับ <laughs> ลุงปืนแล้วผมมาทอมเออฉันอยากกินไอ้นี่ครับเอออะไรนะเลมอนกับ ซูชิโอเคจัดให้คุณกวิน นะครับร้านโอ้แล้วแล้วกูเปิดประตูเจอไอ้ลิงเหี้ยนี่อีกแล้วมาจ้องจะมาแดกซูชิ โอเคผมพร้อมทำครับโอ้อันนี้มันให้เราทำเองนะ อืมแต่มันยังเลือกให้เราอยู่นะ โอเคอันนี้แล้วกันข้าวห่อสาหร่าย แล้วก็อะไรอีก <laughs> ลุงปื้อจะต้องภูมิใจอย่างแน่นอนว่าหลานตนนั้นเปิดร้านซูชิที่อเมริกาเหมือนกับตนแต่ตนนั้นขายข้าวแกง จริงๆนะเว้ยกูก็ยังเพิ่งรู้เลยนะว่าลุงกูเปิดร้านข้าวแกงที่อเมริกาอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้เฟกหรือว่าแต่งขึ้นมานะเว้ยกูถามแม่เลยเว้ยถ้าไม่เชื่อกูลองถามแม่กูเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงๆ <laughs> เฮ้ยกูไม่ได้แต่งนะเว้ยไอ้เหี้ยเออถามแม่กูได้ถ้าไม่เชื่อนะครับอันนี้กูก็เพิ่งรู้นะครับกูไม่เคยรู้เลยเอาเอาได้แล้วเออ โอ้อ๋อนี่กูทำซูชิแบบเดิมให้ลูกค้ากินอีกแล้วเหรอ โอ้ทำยังไงดีเอาอันนี้ได้ไหมอะสาหร่าย อ๋อสาหร่ายเฮ้ยมันจะมีอย่างอื่นอีกไหมมีวาซาบิหรืออะไรอย่างงี้ไหม อ๋อไม่มีเหรอเราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆโอเคก็ได้ ฉันเข้าใจนี่ฉันลาดอย่างนี้เลยอะ คุณลูกค้าเป็นเพนกวินต้องชอบแบบนี้แน่ๆเสร็จแล้วโอ้ซูชิอเมริกา อเมริกา โอนิจิวะโอไซมัส เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอเมริกา เจปันของเรานะครับอเมริกาซูชิโอ้ยอร่อยมากเลย โอ้จังโอ้โอ้โอ้อะไรวะพูดว่าโอ้โอนิจิวะอะไรวะพูดยังไงดีวะไอ้เหี้ย อย่าแม่ โอ้โอ้นี่ชิวบ้าโอ้อยากกินแซลมอนน่ะเนาะโอ้ได้เลยครับพี่โต พี่โตครับพี่โต อันนี้ไงจับเลยหั่นหั่นจะไปหั่นหั่นแบบอเมริกาสไตล์ผสมญี่ปุ่น โอ้โอ้อ๋อยังไงอ่ะอ๋ออ๋ออย่างงี้เหรออ๋ออ๋อยังไงอย่างงี้เหรอใช่ไหม ยังไงวะ <laughs> เฮ้ยกูงงว่ะอ๋ออ๋ออย่างงี้เหรอ อ๋ออ๋อ อ๋อได้แล้วโอ้ได้แล้วโอ้ โอ้ต้องสับอย่างนี้โอเคเข้าใจแล้วโอเคเสร็จแล้วบทขยี้เรียบร้อยแล้วไป เรียบร้อยอาจารย์กับปะโคตรโหดเลย โอ้เดี๋ยวผมจะทำให้เออร้านเราโด่งดังขึ้นนะครับเออลุงปื๊ด นะครับผมจะทำให้ลุงภูมิใจในตัวผมที่หลานเปิดร้านซูชิเมกาต้องแถมเยอะๆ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 วาซาบินี่ไงนี่นี่นี่แถมเยอะๆอืมอ๋ออ๋อลุงปื๊ดจะต้องดีใจอย่างแน่นอนที่หลานคนนี้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจอันนี้ โอ้โอ้โอ้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปไม่ยั้งไม่ยั้งไม่ยั้งนี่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  super combo super combo นี่ครับโอ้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 โอเซมัสโอเซไมเซอร์เอามาเดกโต ว้าวได้กินแซลมอนแล้วเว้ย ได้กินมากินเข้าไป อืมยัดยัดหาเข้าไปเซอร์อืมดูหน้าแม่งกินดิเหี้ยโคตรเมากาวเลย ไม่ไหวไม่แดกแล้วซูชิเหี้ยดิ โอ้ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับอุติเลกิตู อาซิตเตเต โอ้เทเม่นี่แก ไปไปล้างจานเดี๋ยวนี้เด็กล้างจานเชี่ยนี่ โอเค อุ้ยลิงคิงคองลิงคิงคองลิงคิงคองตุ๊กกิ๊กเจ๊กเจ๊กเฮ้ยฉันอยากกินปลาหมึกอะนะเฮ้ยอยากกินซูชิปลาหมึกโอเคครับโอเค โอเคจับปลาหมึกเออจับเดี๋ยวความว่าอ๋อจับมาผิดไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยจับมาผิดเอ้ยนี่ไงไอ้เชี่ยไม่ใช่มึงไอ้ปลาเหี้ยนี่ นี่อ๋อแล่แล่อ๋อแล่เลยแล้วก็ผ่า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 เอ้าผ่าแล้ว ไอ้เหี้ยขี้เกียจผ่าแล้วทำไงดีวะ ใช่ไหมกูเริ่มกูเริ่มคลานแล้วเฮ้ยจะไม่จะไม่ย่อท้อไม่ได้ ย่อท้อเราจะไม่ย่อท้อการเปิดร้านซูชิเมกาเด็ดขาดนี่ไงอาจารย์กับปะทับเร็ว โอเค ใช่ไหมกูนึกว่าหั่นครั้งเดียวคือได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยจริงๆแล้วไม่ต้องหั่นหลายครั้งไอ้เหี้ยโคตรกวนตีนเลยเกมเหี้ยดิ ใช่ไหมเออใช่ไหม ระบบสัมผัสนี่มันสมจริงมากนะ อ๋อลุงปื๊ดต้องภูมิใจอย่างแน่นอนอ๋อเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวดิไม่เอาอย่าเพิ่งกดติ๊กถูก ไอ้เหี้ยช่องกูยังไม่ได้เลยใจเย็นเออนี่นี่โอเคโอเคซูชิโอ้มาเลยครับ ออริตาเต้อริสตกตะโกบัติกโตบัติกเต้นะครับโอ้โอ้ฉันกินซูชิอันใหม่ของเราได้เลยนะคิสเต้อุมติเลกเต้ นี่กูเป็นเชี่ยอะไรโอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ไว้กินซูชิเมกาไหมนะครับ วันนี้ก็โกลาตัวไปก่อน <laughs> โอเคครับ โอ้ โอ้เจอเจอไหมครับ โอเค สวัสดีครับอีปลาหมึกนะปริติกลิกกกุกนะครับ <laughs> นี่กูพูดแย่เนี่ยโอ้อยากจะกินไข่ปลานะ ได้เลยครับผมเอาวันนี้เราจะมาพูดภาษาญี่ปุ่นผสมอเมริกากันนะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับ โอ้ไข่ปลา นี่ครับ นี่คือการฝึกฝนทำให้ผมได้แข็งแกร่งขึ้น นี่ครับ นี่คือโปรโมชั่นของเรา โอ้โอ้โอ้ใส่ใส่โอ้ยืดยืดเลยยืดยืด นี่นี่ใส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 ่อ๋ออันนี้นะครับให้ลูกค้าได้ชิมอย่างอ๋อทันท่วงที โอ้โอ้ซูชิเมเกอร์ นะครับนี่นี่คือการผสมผสานของญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับ เลยกลายเป็น OhSushi นะครับผมนะ นะครับเขาเรียกว่าซูชิเมกาอร่อยไหมครับ คุณพี่หญิง อืมแดกนานจังวะอืมแดกนานจังเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มาแย่งซูชิอ๋อคิมูจิคิมูจิคิมูจิ คุณคิมูจิใช่ไหมครับ โอโอโอนิจิวะไว้เจอกันใหม่นะครับ <laughs> ใช่เปล่าวะ อ๋อแล้วก็ขายเออทั้งคุณจิ้งจอกทั้งคุณช้างทั้งคุณเพนกวิน ทั้งคุณปีโต แล้วคุณลิงเอ้ยไม่ใช่กอริลลาแล้วคุณแมวเมียว ก็วันนี้ก็น่าจะมามีแค่นี้แหละ ก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็อยากจะบอกว่าลุงปื๊ดกูมีตัวตนจริงๆนะเว้ยซึ่งขายข้าวแกงที่อเมริกาจริงๆนะเว้ยถามว่าทำไมกูถึงรู้นะครับกูถามแม่กูเล่นๆนะครับ แล้วก็คือเป็นจริงด้วยเว้ยเออนะครับ ก็ใครไม่เชื่อก็ลองไปถามแม่ผมดูนะฮะแล้วได้สัญชาติอเมริกาไปแล้วด้วยนะเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยก็เหี้ย โอเคครับก็วันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ